เอาเงินได้แล้วกูพาไปกินข้าว กินข้าวไหมเนี่ย
ใน Game เหรอ
ไป Game เฮีย
อ๋อ
เอา Game มาดิ
อ๋อแล้วเ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอนุพินครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดีอนุพินหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหน
อนุพิงเอาพิง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่มานี่นี่กูนี่กูนี่ วิ่งมาก็เจอกูแล้วเนี่ยสัตว์เนี่ย
ประตูปิดมา ด้วยอ่ะ โอ้สมจริงจัดต้องขึ้นคนละข้างด้วยนะไอ้เหี้ย โอเคกลับมากันอีกครั้งนะครับน้อง
ใช่ เรื่อยๆมาเลยครับเล่นมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ๆมาครับมาครับน้องจดใจมันเลยใจมันเลย
เชื่อแล้วมันปล้นกันหมดแล้วว่ะเฮีย มันไม่มีร้านไหนเปิดเลยอ่ะ
<laughs>
นี่มีร้านไหนเปิดให้กูให้ปล้นเลยวะเราไม่มีเกาะเราเล่นแม่งยากไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วใครไปเป็นตำรวจวะล่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มีตำรวจด้วยเหรอเราเป็นตำรวจไหมมันเราตำรวจมันไม่มันเหรอวะ ทำไมเราไม่เคยอยากเป็นคนดีเลย
เพชรปล้นเพชร
ว่าไง
นี่ขึ้นมานี่มานี่ เดี๋ยวลงมา
ไอแชทโอเค
ลงมาลงมา
โดนแล้วโดนแล้ว
ขามาขามามาตามมา
คาน
มาตามมานี่ดิ
มาดิมาดิ
มามาตามมา
มองว่าไม่เห็นนี่อ่ะ
แล้วก็มันมีเพชรอ่ะเห็นปะ
ทำไง
ต่อยต่อยต่อยตีดิเอาเพชร
เฮ้ย ไหนอ่ะไม่เห็นได้เลย
ก็นี่ไงมันก็เก็บดีไม่เห็นหรอมึงตีมันก็วิ่งใส่มันก็จะชนได้ทีละสามทีละสามเห็นไหมล่ะ เนี่ยกูได้9แล้วเนี่ย ตีทุกอันเลย
เฮ้ยมันเรียกกูรถวะ
มึงโดนอันนี้ไงเลเซอร์ไงมึงไปดูดิเฮียเลเซอร์เห็นปะ โอ้ได้แค่18เลยว่ะโอ้
ตำรวจนั่นน่ะ
ไหนตำรวจไหนตำรวจเอาเฮ้ยยิงดิยิงดิเฮ้ยโหกูนึกว่าใครเฮีย อ๋อมันจะตายแล้วตำรวจมันมอบแล้ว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 ตายทิ้งซะ อ่ะเพื่อน
แล้ว อู้ ใครวะ
มามึงได้อะไรมาเพื่อน
ได้เก้าได้เก้า
โอ้ กูพาไปเอาปลาไปขายเราได้พูดว่าเราก็ต้องกลับไปที่เมื่อกี้
เออ
ที่แบบบ้านเราอ่ะ
เออ โอ
อันนี้เฮียอะไรวะเนี่ย
้
โอ้ขับรถก่อน
โหถ้าคนเล่นเยอะไปตำมันเนาะ
มันเดี๋ยวเนี้ยกูเล่นเดี๋ยวก่อนละ
มัน ต้องได้ไล่ยิงกันแบบในรถอะปุ๊บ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 
เฮียขับรถไปอย่างโก้ไหม
ไอ้สัตว์มีลูกซองไอ้กูมีลูกซอง
เอออย่าไป วิ่งเข้าไปข้างในมันก็จะได้เงินมาเอาเพชรไปแลกเป็นเงิน
โอ้เพชรไปแลกเป็นเงิน
ใช่วะเนี่ยได้ละเนี่ยกูได้มา กูได้ 3,000 เห็ดเนี่ยเรามาซื้อเกาะ
กอ6,000อ่ะ
เอ้าที่ 6,000 นี่หว่าเอ้ากูนึกว่า600โอ้โหเอ้ยมึงได้อะไรวะเมื่อกี้
ได้1,500อ่ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วร้านดีเจร้านดีเจเห็นแล้วเอามา
ไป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 
เดี๋ยวว่าปล้นใหม่ไม่ใช่ปล้นร้านเพชรเราไปปล้นร้านดีเจต่อ
หรือต่อไป เราต้องซื้อแลมโบขับแล้วนะ
มาเห็นไหม
ไป
มึงดูขับแล้วกูออกได้ด้วยนะเห็นมึงดูดิ
ไหนเอ้ยเจ๊
เหี้ยแม่งโคตรปั่นเลยสัตว์
โอ้โหคนขับออกจากรถเนี่ย มาครับสวัสดีหนึ่งคนครับผมมาเมื่อกี้หลุดนะเมื่อกี้หลุดจริงๆไม่ได้ตั้งใจ
นี่ เฮ็ด
โดดดิ
อ่ะ
เอ้า
อยู่นี่ดิ
มาแล้วนี่ไง
มึงต้องจำด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีบอกมึงต้องเลื่อนขึ้นไปให้ได้
เรื่องไปอะไรวะ
ดีเจ มึงจำตรงนี้มันจะมีให้มึงยิงอ่ะเนี่ยชมพูฟ้าเขียวแดงอ่ะจำนะ
ชมพูฟ้าเขียวแดง แล้วไหนอ่ะ
นี่ไงขึ้นไป ขึ้นไป
เฮ้ยมีเลเซอร์
เดี๋ยว ชมพูฟ้าเขียวแดง
ชมพูฟ้าเขียวโอ้โอ้เลเซอร์
จำไว้
โอ้ เมื่อกี้กูผ่านการ free run
วิ่ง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 โดด
กูผ่าน free running มาแล้วไอ้สัตว์แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอไอ้เหี้ย
เนี่ยเราต้องเอาอันนี้ด้วยเนี่ย
ไหนไหน
ชมพู ฟ้า เขียว แดง
ชมพู
โอเค
ฟ้า เขียว แดงโอเค
โอ้ยเหี้ยมันเหลือ50แล้วขาดเกือบตาย
ไหน อะไรวะ โอ้กูจะตายเพราะแบบนี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้ยก็กูตายคุย
โอ้ โอ้กูตายโอ
ตายแล้ว
้ โอ้มันมีมันมัน
ไอ้เนี่ยชื่อครับชื่อครับ
ให้หมอบไอ้เหี้ยอ้วนมันให้หมอบ
ไม่มันไว้ กดซีเหี้ยหมอบอ่ะ
เอาปืน หวยกูว่าแล้วมันวิ่งตัดตัวกูไปกลับเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่มันฐานเก่านี่หว่าเหี้ยฐานเกิดเลยนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวผมเอาชื่อผมให้ครับนี่ชื่อผม
มาครับเล่นด้วยกัน
ครับแอดมาแล้ว
ว่ามันเกิดยังมึงอยู่ไหนน่ะ ทำไมไม่เห็นมึงวะ โอ้ ว่ามึงอยู่ไหน อ้าวไอ้เหี้ยฮัลโหล
ว่าอยู่นี่เฮียนึง
<coughs>
รับ add ชื่ออะไรครับเดี๋ยวเอา
เฮ้ย
add ให้นะครับผมจะไปหาแดกข้าว ไม่มีเงินดอกไปเฮีย
โอ้ย ไปด้วยไปด้วย
ขอ add แล้วครับ add แล้วครับ add แล้วครับ ว่าจะลง stream ก่อน
อ๋อมึงเคยเล่นแล้วมันก็ไปโผล่ฐานเดิมเหรอวะ ใช่ไหม
เออ ลงการนี่แหละกูตามเมื่อกี้ รับ add รอด้วยอู้อะไรไงเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้วเคลียร์ไปกินข้าวปะเนี่ย
กิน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 
เดี๋ยวกูลง stream ก่อนเฮียเพิ่งเขียนเพิ่งขึ้น stream โอ้โหย อะไรก็ไม่รู้ เคมีเงินสดป่ะน่ะ เงินสดเท่าไหร่
มี 30 บาท
โอ้โหกูมีแต่ wallet แต่เฮีย จบแล้ว
ให้ยินหมดแล้วยินมันมาหาอยู่บ้าน
ไปนะ
อืม ให้น้องหมดแล้วน้องมาหาอยู่บ้าน
อ๋อ
เฮ้ยกูกำลังจะทำการปล้นครั้งใหญ่ คลิกมีอาบจัดมันกดไม่ได้วัยรุ่นผมไม่ได้โกหกเนี่ยผมกดอยู่ ไปกดเงินก่อนเหรอ
ไม่รู้ดิเฮียมีเงินที่ไหนมีเงินให้กดที่ไหนล่ะไอ้สัตว์
เป็นเขียดแล้วก็เป็นท้อ โอ้ แล้วทำไงทีนี้
อ๋อ ต้องซื้อข้าวที่เป็นแดกอยู่งั้นนะเหี้ยไม่ได้แดกหรอกร้านยายดูทรง
เข้าเซเว่นนะ
มันไม่มีเงินให้กดเลยเหี้ย
เราจะไปอยู่กันแบบทุกๆมากูจะลง stream แล้วเนี่ยกูเอาเงินส่งมา
เฮ้ยเชี่ยมันมีเงินตรงนี้เฉยเลยวะ
โอ้
กูถอนเงินได้81 บาทมันครบ100ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ วัยรุ่นแม่คนดูหนึ่งคน ดูเดี๋
โอ้มีในบัญชีกู98 บาทไอ้เหี้ยมีบัญชี82 บาทป่ะ
ยวนึงดูให้ โอ้2 บาทนะไอ้เหี้ยดูก่อนนะไอ้สัส โอ้ไม่มีนะ2 บาทนะ โอ้ เป็นเคียสแล้วก็เป็นท้อ โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมา stream ใหม่นะเดี๋ยวขอพักกินข้าวก่อนนะโอเคเอาไว้เจอกันวัยรุ่นยูฮูยูฮู